สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ทาพาเลาะ มาดูครับ รีวิวเส้นทางจากหนองคายไปอำเภอ ไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดหนองคายไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ ดูกันครับ เส้นทางจะดีแค่ไหนครับ ไปรับไปชมกันเลยพี่น้อง เส้นทางก็ดีเด้อครับพี่น้องเด้อ ถนนสี่เลนครับ ฮอดบึงกาฬพุ้นครับ ถนนสายเลาะแม่น้ำโขงครับพี่น้อง ถนนมิตรภาพ สุดยอด
เรือทางเขาเนี่ย ใช่
ทางก็ดีเด้อครับเด้อ มีของค้าของขายอยู่ข้างทาง หมากโมหมากแตงครับพี่น้อง ใผอยากได้ แคนตาลูปก็มีเนาะครับ บักพร้าวกับเผาก็มีอีกครับ ข้างๆ พี้ก็สิเป็นแม่น้ำโขงเด้อครับเด้อ ก็ไกลอยู่ดอกครับ ไกลน้ำโขงอยู่ดอก ช่วงนี้ไกลเนี่ยครับ เพราะว่ามันบ่ทันนั่นเนาะครับเนาะ รถก็บ่หลายปานใดเด้อครับเด้อ พอไปพอมาครับ
สี่เลน ซ้ำไปอุดร หนองอุดร สกลนครเลย ไปกระท่อมบ่ เขียวจังหน่อยบ่ นั่งขายกระท่อมเลยนะ
นั่งขายอยู่โรงงานหยังนี่ โรงงานเหล้าบ่หรือน้ำปลา เป๊ปซี่เนาะ
ขวดหลายแท้
โรงงานเหล้าได้พู้น เบิ่งแน่ บักตาฮวงเขานะพู้น ตาฮวงเขา
หนองคาย โรงงานเหล้าหนองคายครับ
โรงงานเหล้าหนองคายเด้ เมืองอุบลนี่ก็มีได้ น้ำพองก็มีอีก หรือกระนวนเนาะ กระนวนเนาะ นวลหรือว่าน้ำพอง ขยายทางนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนี่ ทางตัวมันตัดมาฝั่งนี้น้องพญาทานเนาะ แม่นบ่เพิ่นสิเฮ็ดสะพานกลับรถนี่
แม่น โอ้สะพานหลอดเลยเนาะ
เฮ็ดสะพานกลับรถเลย โอ้ความพุ่นแล้วจุนเลยพญาทาผู้
นี่มีเสา เออ
โอ้ความผู้โค้งออกพุ่นได้ไหนโอ้ พุ่นออกพุ่นแล้ว
เกิน2 ปีแล้วเดี๋ยวมาลองอยู่ดอก
ความออกมาผิดแล้วสะพานอยู่เทิร์นรถนะ
โอ้ย แต่สถานีรถไฟฟ้า โครงการขนาดรถไฟฟ้าเออเออริมโค้งเนี่ย
ตัวนี้ไฟมาแต่ลาวด้วยนี่เนาะเนี่ยพี่เนาะ
อุบลหาหนองคายเขาว่า
เนาะพญาทาบางลักแดงน่ะนำคลองได้ลักแดงน่ะเนาะความนำคลองนั่น
อุบลผ่านหนองคายได้เขาว่าได้อุบลหนองคาย
เนาะ
บ้านเฮาก็ยังผ่านได้บ้านเฮา ประมาณ
โอ้แก่ไปเสียเด้
แกทุ่งหนองคอง
แก่เฮ็ดคันเคลื่อนคันกั้นน้ำคลองซาป้าบ่
ทุ่งหนองคองหน่อยได้อย่างประเทศลาว
ได้สมเป็นถนนนี่บ่จักแล้วนี่
ดินติดหล่อลงแล้วดินนั่นนี่ ฝนตกมาติดหล่อลงนั่นแหละ เด้เดี๋ยว
มาถมที่ทางกับปูไม้ตลอดเนาะครับเนาะ ทางเก่าทางเดิมกับเพิ่นก็เฮ็ดใหม่มาเรื่อยๆครับ แต่กี้มันเป็นถนนสองเลนครับ แต่กี้ช่วงบึงกาฬเป็นจังหวัดนี่สิขึ้นมาหาจังหวัด หนองคายนี่นั่นช่วงบึงกาฬเป็นอำเภอนี่ถนนเส้นนี้ยังเป็นสองเลนนะครับ บัดนี้เพิ่งได้จังหวัดแล้วเพิ่งขยายเป็น4เลนครับกันเลยครับพี่น้อง มีรูปนั่นรูปนี่อยู่หน้าจอกัน ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยแดดมันสะท้อนครับ มันสะท้อนแสงเงามันถือ เขานาปังกับเจ้าแถวนี้ก็งามเด้อครับคุณ เขานาปังครับเกี่ยวเดือนใดนี่เขานาปังพญานา
โอ้ยเดือน6เลยเนาะ
เดือน6เป็นบ่
แม่น
2 เดือน
เดี๋ยวว่าไปเกี่ยวเดือน8ทางพี่สองพังทางแม่นหมดครับเขานาปังหมดครับ เพราะว่ามันใกล้แม่น้ำโขงครับจุดนี้เพิ่นเอาน้ำโขงขึ้นมาโลครับ เนาะครับช่วงนี้กำลังสิเข้าอำเภอโพนพิสัยเนาะครับพี่น้อง ออกจากโพนพิสัยแล้วก็สิไปใส่อำเภอปากคาด จังสิเข้าบึงกาฬเนาะครับพี่น้อง เหลืออีก9 โลครับจังสิเข้าโพนพิสัยครับ ช่วงนี้กำลังฮอดอำเภอโพนพิสัยเนาะครับพี่น้อง ไฟแดง ติดไฟแดงครับ มีหนึ่งไฟแดง ตรงไปอีกก็สิเข้าอำเภอปากคาดเนาะครับ จั่งสิไปฮอดบึงกาฬครับ ไปเบิ่งไปชมเลยครับพี่น้อง มันไปบ่ แต่เฮาติดไฟแดงกันเนาะ
ไปรับชมบ่
อันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อพระเสียงบ่
หลวงพ่อพระเสียงวัดมณีโคตร
เสียง
ไปครับ ไปเบิ่งไปชม เอ้ย มื้อนี้ก็แดดแดดแน่ครับจังหน่อย แดดแดดแน่ มันกล้องบ่ชัดครับ มันว่าบ่เป็นนะครับเด้อ เพราะว่าแดด เอาเครื่องปั่นมาลงเลย
เจอแต่ไฟแดงจังเลย
ไฟแดงที่สองมาอีกแล้วครับ ดูพญานาคครับ อำเภอนี้ขึ้นชื่อลือซาว่าบั้งไฟพญานาคแม่นบ่ลุงฤทธิ์
โพนพิสัยเนาะ
เออ นี่นะครับเด้อ พญานาคพวกนี้ผมครับ พี่น้อง
บั้งไฟพญานาค
เห็นบ่ครับพี่น้อง พญานาคครับพี่น้อง พญานาค พญานาค ทางเข้าไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเด้อครับเด้อ นี่เด้อ นี่ โอ้ พญานาคโตบักใหญ่ๆ
เด้อ โอ้
ครับ ทั้งครับ พญานาคครับ เบิ่งซูมเบิ่งกันเด้อ นี่ครับพี่น้อง
เอาเราถามเมื่ออยู่จังคันอยู่บ่ โอ้ คันละ 1,900 ซะนะ หรือว่าดาว ดาว
หมื่น หมื่น หมื่น
ดาว 1,900 เด้
โอ้โห พญานาคเด้อครับเด้อ ขึ้นชื่อลือซาครับ เมืองพญานาคครับ
ดาว 1,900 หมดแดงเนาะ ก่อนเด้อละ
ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับ จนฮอดบึงกาฬพุ้นละครับ FC ครับ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อใหญ่ทาพาเลาะแหน่เด้อครับเด้อ เฮ็ดมานี่ 3 ปียังพันได้พอผู้เบิ่งผู้ติดตามพอ 50 คนอยู่ครับ ไปเลย ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง
บึงกาฬนี่ 90
อีก 44 โลครับ ถึงอำเภอปากคาดครับ จั่งสิเข้าบึงกาฬครับ นะครับ ช่วงนี้รถก็บ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง รถบ่หลายครับ รถบ่หลาย ถือว่าปกติครับ ปกติ
โอ้ย ตายแล้วเอ้ย
ยาว
ม่วงครับ
โอ้ย ปวดขาเนี่ย มันสุดเลย เหยียบขาออกก่อน
เหยียบมาโลด
ขาเด้อ บ่ มันสิละ ขา ขา
เหยียบมาโลด เหยียบมาโลด
ขาจังบาดนี่ พอเรา ยังพอเราเตะถ้วยเนาะ
เนาะครับ บัดนี้เฮาออกจากอำเภอโพนพิสัยแล้ว เฮาก็สิใส่อำเภอปาก อำเภออันอิหยัง
ปากคาด
อำเภอรัตนวาปีเนาะครับพี่น้อง จังสิใส่อำเภอปากคาด แล้วก็จังสิเข้าอำเภอบึงกาฬเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเข้าอำเภอรัตนวาปีก่อนเนาะครับพี่น้อง อีก 5 โลครับ จังฮอดอำเภอรัตนวาปีครับ